พอสาวแพรได้ยินเสียงแม่สาวแพรทุกคนคือแบบมันเสียใจมาก ก็เลยแบบว่า สบายดี สบายดีจ้า สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์สุขุสุคนเด้อจ้าเด้อ ทักทายสบายดี เอฟ ซี ของน้องแพรวาเบิร์สุคนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับน้องแพรวาคนเก่าคนเดิมเด้อจ้าเด้อ น้องแพรวาคนโกสุริโยบันทาจ้ามีแต่โกไปข้างหน้าเงินสิใส่ก็บ่มีเด้อจ้าเด้อเนาะ ช่วงนี้เงินคำก็หายากแท้หายากว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวของเครื่องใส่ก็แพงหลายเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าจะเป็นแม้แต่ขนมข้าวต้มจากที่เคยแบบว่า สิบบาทก็ขึ้นไปสิบสามหรือสิบห้าทุกคน ขนมจากที่เคยซื้ออ่า ห่อละยี่สิบบาทก็ขึ้นไปห่อละยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าบาทนะทุกคน โอ้ทุกอย่างก็แพงเบิดเนาะทุกคนนะคะ ก็สู้ๆเนาะทุกคนขอให้สู้ๆเนาะอย่างไรก็สู้ๆทุกคนเราก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปนะทุกคน ก็ต้องปรับตัวให้มันอยู่ได้ให้มันไปรอดจอดถึงฝั่งฟ้าเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นน้องแพรก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่เป็นคอยให้กำลังใจน้องแพรว่าเนาะทั้งที่ เอฟ ซี ใหม่หรือ เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ที่กำลังจะเข้ามาติดตามน้องแพรก็ขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อทั้งพี่น้องทั้งฝั่งไทยพี่น้องทั้งฝั่งลาวหรือว่า ต่างประเทศทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อเนาะน้องแพรก็ขอขอบคุณหลายๆที่เพิ่นให้การสนับสนุนน้องแพรตลอดมาเลยเด้อจ้าตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้เนาะหรือว่าอนาคตในวันข้างหน้าก็ อย่าเผาทิมอย่าเผาป้าน้องแพรเด้อจ้าเด้อฮักน้อยๆก็ขอให้ฮักดนๆเด้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี นำเด้อจ้าเด้อเนาะ โอเคจ้าน้องแพรก็จะมาขอเล่าเรื่องหนึ่งเนาะทุกคนเนี่ยมื้อนี้สาวแพรก็จะมาขอเว้าอยู่เรื่องเรื่องหนึ่งเนาะทุกคน เรื่องนี้มันก็เกิดกับโตสาวแพรนอกจากว่าสาวแพรเคยประสบอุบัติเหตุเนาะทุกคนเรื่องหนึ่งเนาะทุกคนคนย่างบ่ได้แบบว่าเป็นเวลาแบบเนิ่นนาน แบบเนิ่นนานนี่ประมาณ สี่สิบห้าวันนะทุกคนถ้าจำบ่ผิดนะสี่สิบห้าวันที่สาวแพรบ่สามารถที่จะย่างไปไสได้เลยทุกคนนั่งแต่อยู่กับหม้องนะทุกคนก็เลยรู้สึกแบบว่า เป็นครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึกแบบว่าท้อแล้วก็ท้อแฮงอันนี้นะทุกคนท้อแฮงแบบว่า เป็นหยังสาวแพรคือได้ล้มนะทุกคนเนาะ เนื่องจากว่าแต่ก่อนอะ สาวแพรเคยไปทำงานเนาะทุกคนอยู่ที่ อ่าทางทางทางเหนือเนาะทุกคนทางเหนือสุดของของประเทศไทยก็ว่าไปได้แล้วบัดนี้พอสาวแพรก็กลับบ้านกลับบ้านบัดนี้มันถึงสถานการณ์โควิดเนาะทุกคนถึงสถานการณ์โควิดสาวแพรก็เลยไปกักตัวสิบสี่วันนะทุกคน กักตัวสิบสี่วันน่ะก็คืออีกประมาณสองวันน่ะทุกคนอีกเหลืออีกประมาณสองวันน่ะสาวแพรก็เลยจะได้แบบว่า สะแพก็เลยจะได้ออกนะทุกคน แต่ว่าในสองวันอาทิตย์เนี่ย สะแพเลยรู้สึกแบบว่าเออเฮาก็บ่ได้เป็นอิหยังเฮาก็อยู่ในสภาพแบบปกติทุกคนสะแพก็เลยอยากจะกลับไปอ่าหาแม่อยู่เถียงนาทุกคนเพราะว่าสะแพก็บ่ได้คิดที่จะเข้าบ้านนะทุกคน เพราะว่าตอนที่ว่าสะแพถูกกักตัวทุกคนถ้าว่าผู้ใดที่เข้าบ้านโดยที่แบบว่าบ่ทันได้กักตัวแบบว่าอ่า ให้ครบตามที่กำหนดไว้เนาะทุกคนตามที่พ่อใหญ่บ้านเพิ่นกำหนดไว้ให้อะเฮาต้องเสียค่าปรับ สามแสน กีบเนาะทุกคนต้องเสียค่าปรับให้ ในบ้านนะหรือว่าให้ให้ให้ในแบบของหมู่บ้านน่ะให้หมู่บ้านทุกคนบ่แม่นให้ในบ้านให้หมู่บ้านน่ะ สามแสน กีบเนาะทุกคน แล้วเจ้าแพก็คิดว่าเออบ่เสียหรอกเฮาก็บ่เสียทุกคนมันก็สิได้ออกไปแล้ว บัดนี้มื้อนั้นเจ้าแพบ่ฮู้ว่าเจ้าแพเป็นหยังทุกคนออกฮ้อนออกรนแบบหงุดหงิดมากเลย คือแบบอยากเอาของไปเก็บไว้ก่อนเพราะว่าสมมุติว่าสะแพอยู่อีกแค่มื้อนี้เนาะทุกคนอยู่อีกแค่มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นมื้ออื่นของตอนเย็นสะแพก็สิได้กลับนะทุกคน สะแพก็จะได้กลับบ้านแล้วสะแพก็เลยบอกน้องสาวโทรหาน้องสาวของสะแพว่าเออ มาหับเอาของแหน่เด้อมาหับเอาของแหน่ว่า อ่าเอาของเอาเสื้อผ้าอิหยังหั้นเมื่อก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นจังอ่าก็ได้ออกแล้วอิหยังประมาณนี้จากบ่อนกักโตอิหยังต่างๆนานาทุกคน พอสะแพอันนั้นนะทุกคนพอสะแพนัดกับน้องคุยกับน้องทุกคน สะแพก็เลยคิดว่าสะแพจะกลับนำกลับนำในที่นี้คือสะแพจะบ่ได้เข้าในบ้านทุกคนแค่จะแบบว่าจะเอาเสื้อผ้าหรือว่าข้าวของของสะแพเอาไปไว้อยู่เถียงนาทุกคนเพราะว่านาสะแพมันอยู่ใกล้ขนาดทุกคนมันอยู่ใกล้ขนาดมันอยู่ใกล้แบบใกล้บ้านทุกคนก็คือแบบว่า สะแพก็เลือกที่จะไปนอนอยู่นาอยู่เถียงนาอยู่แล้วเพราะสะแพอ่ะบ่ค่อยจะนอนบ้านนะทุกคนนอนนานอนนอนเถียงนาเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังกันไปก็ว่ากันไปทุกคน ก่อนที่จะเกิดเหตุอะสะแพก็คุยกับน้องน้องมาหาไปตั้งแต่เที่ยงอะจากที่บ้านสะแพมาบ่อนกักตัวของสะแพอะทุกคนใช้เวลาบ่พอสามนาทีนะทุกคนก็ฮอดเลย แต่นัดน้องตั้งแต่เที่ยงอะทุกคน จนกระทั่งบ่ายสามโมงอะทุกคน น้องยังบ่มาเลยคือรู้สึกแบบอยากหายทุกคนรู้สึกอยากหายแบบรู้สึกอยากหายรู้สึกหนหวยแฮงรู้สึกแบบ โมโหทุกคนโมโหโทโซนอนเกิดความโมโหโทโซแฮงทุกคนก็เลยแบบ บ่ไหวแหละพอเกิดความโมโหโทโซพอน้องมาสะแพก็แบบน้องมาทุกคนน้องมาน้องบ่ได้มาคนเดียวน้องที่จะมาหับสะแพทุกคนเอาหมู่มานำทุกคน ถามว่าเอาหมู่มานำอะและรถอะมันเป็นรถจักรหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นั่นเองทุกคนเอาหมู่มานำแล้วแล้วเฮาสิกลับจังไดล่ะบัดนี้เนาะทุกคนสะแพสิกลับได้จังไดล่ะสิซ้อนสามได้บ่เลยทุกคนรถมอเตอร์ไซค์มันคันน้อยๆทุกคนแถมกระเป๋าลายของสะแพทุกคนกระเป๋าเฉลิมพลน่ะก็บักใหญ่มันทุกคน ที่สะแพต้องเอามืออาบานนะทุกคนสะแพก็เลยแบบว่าหงุดหงิดสะแพก็เลยหายให้น้องทุกคนห้วย มึงเอาผู้ใดอีกแล้วมาอันนี้ ถ้าเอาคนมาสิเมื่อใดจึงได้อีหยังประมาณนี้ทุกคนสะแพก็เลยแบบอยากหายสะแพก็เว้าบ่ม่วนนะทุกคนก็หายให้น้องนะทุกคน น้องก็เลยบอกว่าอ่ะโอเค เดี๋ยวข้อยขอไปส่งหมู่ก่อนอีหยังประมาณนี้ทุกคนแล้วจังสิมาหาเอาเจ้าใหม่ มันก็เลยยิ่งโมโหเพิ่มความโมโหขึ้นไปอีกกันทุกคนเพราะว่าเฮานัดกันไว้อีหยังเรียบร้อยแล้วว่า เออมาเอาข่อยเด้อเอาข่อยแล้วก็เอาเสื้อผ้ามานำอีหยังประมาณนี้ทุกคน เพราะว่าสะแพคิดว่าพอเอาเอาสะแพกลับไปอะทุกคนสะแพอาจจะคิดแบบว่า โอเคสะแพจะเอาเสื้อผ้าแล้วก็อาจจะไปนำอาจจะไปหาแม่หน่อยนึงนะทุกคนเพราะว่าสะแพกักโตได้มากลับไปนะทุกคนเนาะได้สิบสามวันแล้วนะทุกคน สะแพคิดว่าอ่ะอยู่แค่มื้อนี้มื้ออื่นสะแพก็ได้มื้อนะทุกคนสะแพก็เลยแบบว่าใจห่อนอยากจะเอาเสื้อผ้าไปไว้อย่างต่างๆนานานะทุกคน เลิกนัดน้องมา พอมานัดมาแล้วทุกคนกลับแผนสามโมงสามโมงแถมเอาโมมานำพ่อโมมานำบอกว่าเออ ทาข่อยก่อนเด้อสันเดี๋ยวข่อยจะเอาเดี๋ยวข่อยสิไปส่งโมก่อนว่าจังซี่ พอไปส่งโมแล้วนะทุกคนโหบอกกลับมาอีกเทื่อจักโมง กลับมาอีกเทื่อสี่โมงครึ่ง ไปส่งโมจักแม่นไปส่งอยู่ไสบ่ฮู้ สี่โมงครึ่งทุกคนจังได้โผล่หัวมาโผล่หน้าโผล่ตามาทุกคนเอ้ย สะแพก็แฮ่งยิงผมโมโหบัดนี้สะแพก็เด้อรีบนะทุกคนความรีบร้อนความโมโหโทโสนะทุกคนการขาดสติเฮ็ดให้เฮาตรงแบบว่า เฮ็ดให้เฮาแบบอันตรายแล้วก็มีความเสี่ยงหลายทุกคนสะแพก็เลยขาดสติโดยการที่ว่าโมโหสะแพก็เลยย่างไวทุกคนย่างไวในที่โดยความแบบโมโหแบบความแบบอยากหายทุกคน ซัวจับเอาเกิบได้เกิบขีบนะทุกคนเกิบขีบหรือว่าเกิบอีเต้นั่นเองทุกคนรองเท้าแตะ สวมไปเลยนะทุกคนปกติสะแพจะเป็นคนที่แบบว่าแนะรองเท้าแตะคือเกิบแตะทุกคนเกิบขีบอะสะแพจะบ่ใส่นะถ้าบ่จำเป็นจริงๆนะทุกคนเพราะว่าสะแพบ่ค่อยถนัดในการที่แบบว่า ใส่เกิบแตะทุกคนคนหนึ่งที่ว่าเป็นหยังสะแพคือเผาพอมันสี่โมงครึ่งทุกคนเพื่อไปฮอดบ้านอีกเพื่อสะแพจะกลับมาอีกเนาะทุกคนแต่ว่าสะแพก็ สะแพเว้ากับแม่สะแพยังเรียบร้อยแล้วเออสะแพสิไปทุกคนของที่สะแพซื้อในตลาดอ่ะอยากจะไปชูแม่กินหยังต่างๆก็เลยย่างทุกคนย่างไว้สะแพก็ไปตกบันไดขั้นหนึ่งทุกคนเอ้ย ขาสะแพก็ล้มปังงางตีลังกาอ่างงางเลยทุกคน สะแพก็ตีลังกาอ่างงางเลยพอสะแพแลนไปเอาของทุกคนแลนไปเอาแบบสะแพก็เลยแบบดังกอกเลยเนาะทุกคนก็เป็นครั้งแรกที่รู้สึกแบบโอ้โชคร้ายที่สุดพอขาทุกคนสะแพก็คิดว่าสะแพจะลุก แต่พอสะแพสิลุกนะทุกคนสะแพลุกบ่ได้ สะแพลุกบ่ได้ทุกคนสะแพลุกบ่ได้แล้วก็น้ำตาแบบ น้ำตาสะแพก็ร่วงเลยนะทุกคนนะร่วงเลยแบบอะ โอ้ยทำไมคะฉันเป็นอะไรอะไรประมาณนี้นะก็คือแบบดูสิแค่พูดแค่นึกถึงเรื่องราวเหตุการณ์เก่าๆยังเสียใจเลยอะ คือสะแพก็เลยแบบว่า เออขาเป็นอย่างประมาณนี้นะทุกคนคือเป็นอย่างเขาคือยางบ่ได้อย่างต่างๆนานาทุกคน สะแพก็เลยแบบว่าแล้วก็แบบ น้องสะแพก็ยืนเบิ่งสะแพแล้วทุกคน น้องสะแพก็ยืนเบิ่งสะแพเซยเนาะทุกคนก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะทุกคนก็บ่ได้ซอยที่จะจับจะดึงเนาะทุกคนเพิ่นก็ยืนเบิ่งแหน่แบบว่าพอความตกใจทุกคนสะแพบ่ตีน้องสะแพดอกว่า เพราะว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยทุกคนเนาะเด็กน้อยประมาณอายุประมาณสิบสาม สิบสี่ปีเนาะทุกคนยังเป็นเด็กน้อยเนาะสะแพก็ สะแพก็เลยแบบว่าเอ้าขาสะแพเป็นอีหยังอะไรก็มีอ้ายอยู่คนหนึ่งเนาะทุกคนอ้ายที่แบบว่าพักเพิ่นกักโตนำกันนะทุกคนเพิ่นเจ็บแฮงในที่นี้คือปวดแฮงแบบเริ่มแนมบ่เห็นหุงเริ่มแบบว่าอยากนอนอยากจะหลับคือเพิ่นก็ดึงขาสะแพนะทุกคนดึงขาสะแพจากที่เพิ่นดึงขาสะแพเสร็จแล้วอะสะแพเกิดอาการแบบว่าหน้ามืดปืนแบบแนมอิหยังก็บ่เห็นหุงเลยสะแพจะหลับแบบคือแบบคล้ายๆเหมือนกับว่าเฮากินยาแก้แพ้เป็นสะแพโชคดีแฮงอีหลีที่มีอ้ายคนนั้นนะทุกคนสะแพยังบ่ลืมบุญคุณเพิ่นเลยนะทุกคน โชคดีคือในโชคดีที่เพิ่นเตือนสติของสะแพเพิ่นบอกว่าห้วยนางบ่ต้องหลับบ่ต้องนอนน้องเพิ่นก็ปลุกสะแพกับแบบเตือนสติสะแพแล้วก็เขย่าตู้สะแพนะทุกคน ให้สะแพได้มีสติบัดนี้ฝนฟ้าทุกคนท้องฟ้านะมันมันเกิดแบบอิหยังบ่ฮู้ทุกคนพอสะแพล้มปุ๊บอะท้องฟ้าหันกันเป็นสีดำเบิดเลยนะทุกคนเป็นสีดำเป็นแบบว่าท้องฟ้าดำเบิดเลยนะทุกคนสะแพก็เลยแบบ บัดนี้เพิ่นก็เลยแบบฝนก็เทลงมาจ้ะเพิ่นก็เด้อซอยพยุงสะแพทุกคนสะแพก็เลยมานั่งอยู่จังซั่นทุกคนบัดนี้พอนั่งแล้วอ่ะน้องสะแพก็เลยแบบว่าได้มาหนวดมาอิหยังทุกคนก็เริ่มมาจับสะแพก็เลยแบบว่ามามานั่งให้กำลังใจอิหยังต่างๆทุกคนพอเพิ่นมานั่งให้กำลังใจแล้วก็จากนั้นมาก็เป็นความแบบสะแพก็เลยในการย่างบ่ได้ประมาณ สี่สิบห้าวันทุกคนในการย่างบ่ได้แล้วก็ได้น้องสาวของสะแพเนี่ยทุกคนที่สะแพหายเขาอ่ะแหละดูแลสะแพนะทุกคนสะแพก็เลยแบบว่า อยากจะมาอ่าแชร์เรื่องราวที่แบบว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของสะแพที่สะแพรู้สึกแบบว่าท้อแท้แฮงทุกคนในการที่แบบว่าสะแพย่างบ่ได้ไปบ่เป็นนะทุกคนแบบ คือสะแพอยากจะเฮ็ดอิหยังสะแพก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดได้เลยนะทุกคนได้แต่นั่งแนมเบิ่งนะทุกคนเนาะ ได้แต่นั่งแนมเบิ่งในที่นี้คือแบบรู้สึกท้อรู้สึกเจ็บปวดแฮงทุกคนสะแพก็เลยตั้งสติได้ สะแพก็เลยหยุดหยุดไห้ทุกคนสะแพก็เลยตั้งสติแล้วก็เลยโทรหาแม่ สะแพก็เลยโทรบอกแม่ว่าเออแม่ ข่อยไปบ่ได้เด้อข่อยบ่ได้เมือบ้านเด้อแล้วก็เลยแม่สะแพก็เลยถามว่าเป็นอิหยังคือบ่ได้มาอะ ฝนตกบ่ล่ะวะ แม่สะแพถามเนาะสะแพก็เลยบอกว่า อ่าบ่แม่นฝนตกคือว่าข่อยล้มเนาะทุกคนสะแพก็เลยบอกว่า สะแพก็เลยบอกว่า ข่อยล้มอ่ะ ข่อยเมือบ่ได้อิหยังประมาณนี้ทุกคนเนาะ สะแพก็เลยบอกว่าอ่า ล้มอ่ะไปบ่ได้ ย่างบ่ได้อิหยังประมาณนี้ทุกคนขาคนอิหยังประมาณนี้ พอสะแพได้ยินเสียงแม่สะแพทุกคนคือแบบมันเสียใจมากอะทุกคน คือเสียใจแบบ สุดๆเลยก็เลยแบบว่า สะแพก็เลยแบบพยายามบอกแม่ว่า อ่าพยายามบอกแม่ว่าบ่เจ็บหยังต่างๆนานานะทุกคนก็คือแบบ อ่าหนูไม่เจ็บอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเพื่อไม่อยากให้แม่เสียใจเนาะ ก็เลยแบบว่า ครั้งหนึ่งมันเป็นความโชคร้ายของเราอะทุกคนเนาะก็เลยแบบว่า แต่ว่าเผื่อจะผ่านจุดนี้มาได้ทุกคนมันก็ต้องใช้เวลานานนะทุกคนอย่างที่ สไปเห็นในข่าวนะคะทุกคนต่างๆนานาเนาะคนที่แบบเขาเสียใจเนาะเขาเสียใจที่แบบว่าตื่นมาแล้วแบบ ไม่มีขาไม่มีแขนไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเดินเขาอยู่ได้ยังไงเนาะก็คือเขาอดทนได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนฟังนะทุกคนว่าครั้งหนึ่งกะ มันมีความโชคร้ายของสะแพรนะทุกคนสะแพรก็เลยรู้สึกแบบว่า คิดเห็นบุคคลต่างๆที่เปิดแบบว่า อ่ะบ่มีขาบ่มีแขนนะทุกคนเนาะเพื่อนต้องใช้ชีวิตแบบใดถึงจะให้มันผ่านวิกฤตนั้นได้นะทุกคนสะแพรบอกเลยนะทุกคนในประสบการณ์เนี้ยสะแพรสะแพรใส่ความหวังและก็ความแบบว่าอธิษฐานว่า สาธุเด้อขอให้ ข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้ย่าง ไปย่างมาได้คนอื่นเขาเด้อเนาะทุกคนเนาะคือแบบมันสำคัญนะทุกคนตอนที่เขาแบบว่าเขาไปไสบ่ได้อะทุกคนคือแบบได้แต่นั่งแบบ เอาก้นลากเอาก้นถูไปทุกคนคือแบบว่าเห็นแล้วมันสงสารมากนะทุกคนคือแบบทรมานขนาดน่ะ ของที่อยู่ไกลๆเฮานี่เฮาก็บ่สามารถที่จะเบียดได้ทุกคนก็เลยเกิดเป็นแบบสงสารแล้วก็แบบสุดๆอ่ะทุกคนทุกคนเนาะเรื่องราวทั้งเบิดที่เล่ามานี่ก็ทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเนาะที่ดราม่าหรือว่าสิหายหอกให้ทุกคนได้ฟังเนาะทุกคนความอ่อนแอ ของคนเฮาบางครั้งก็บ่มีผู้ใดอยากจะให้เกิดเนาะทุกคนอยากจะให้คนอื่นเห็นดอกแต่ว่า ในเมื่อมันอยู่สถานการณ์แบบนี้เราห้ามแล้วก็ต้องแบบว่าเข้มแข็งและอดทนทุกคนกว่าสะแพจะผ่านมาได้สะแพก็ใส่ความเข้มแข็งแล้วก็อดทนนะทุกคนแต่สะแพโชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่สะแพยังมีโอกาสที่จะได้ย่างอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนเนาะคือความโชคดีของสะแพหลายทุกคนและทุกคนใดที่แบบว่าเพิ่นสามารถที่จะย่างได้หรือว่าบ่สามารถที่จะเดินได้ไปไสมาไสทุกคนสาวแพรก็ขอฝากเป็นกำลังแรงใจอีกเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะขอให้ทุกขอให้เพื่อนอดทนแล้วก็เข้มแข็งทุกคนเพราะว่าสาวแพรเชื่อว่ากว่าเราจะผ่านจุดๆนั้นได้มันต้องใช้เวลามันต้องใช้ความเข้มแข็งมันต้องใช้ความแบบยอมรับทุกคนแต่ทุกคนและสิ่งสำคัญที่สุดสาวแพรก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้ทุกๆคนที่เพิ่นบ่มีโอกาสที่จะได้ย่างได้ไปหรือว่าไม่มีโอกาสที่จะได้เดินไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวแบบว่าเดินด้วยตนเองอย่างต่างๆนะทุกคนแต่ว่าทุกปัจจุบันนี้มันทันสมัยทุกคนมีขาเทียมขาปลอมอย่างต่างๆนานานะทุกคนแต่คนที่แบบว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงอย่างต่างๆนานาก็ขอให้สู้ๆนะคะขอ น้องแพรวาคนโก้ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะทุกคนขอให้สู้ๆนะคะทุกคนนะคะกำลังใจที่ดีที่สุดนะคะไม่ได้เกี่ยวกับการที่ว่าเราเดินได้ไปไหนมาไหนนะคะขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะคะทุกคนก็ขอให้ สู้ๆนะคะสู้ๆอย่างเดียวนะคะสู้ๆนะคะหนึ่งกำลังใจจากแพรวานะคะก็ขอให้สู้ๆนะคะขอให้สู้ๆแล้วก็ขอให้กลับมาหายเป็นปกติเหมือนเดิมทุกๆคนนะคะที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงยังก็ว่ากันไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจและติดตามน้องแพรวานะคะสวัสดีค่ะ